ข้อ ยี่สิบสาม ทานนั้นชื่อว่าเป็นมงคลเพราะเป็นเหตุบรรลุผลพิเศษอันเป็นไปในทิฏฐธรรมและสัมปรายภพมีความเป็นผู้เป็นที่รักแห่งชนมากเป็นต้นด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่เสนาบดีชื่อสีหะจึงตรัสไว้ในปัญจกนิบาตอังคุตตรนิกายว่าสีหะทายกทานบดีย่อมเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของชนมากสีหะข้อที่ทายกทานบดีเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของชนมากแม้นี้เป็นผลแห่งทานที่เห็นได้เองสีหะข้ออื่นยังมีอีกสัตบุรุษทั้งหลายผู้สงบระงับย่อมคบหาทายกทานบดีสีหะข้อที่สัตบุรุษทั้งหลายผู้สงบระงับคบทายกทานบดีแม้นี้เป็นผลแห่งทานที่เห็นได้เองสีหะข้ออื่นยังมีอีกชื่อเสียงอันงามของทายกทานบดีย่อมขจรไป สีหะข้อที่ชื่อเสียงอันงามของทายกทานบดีขจรไปแม้นี้เป็นผลแห่งทานที่เห็นได้เองสีหะข้ออื่นยังมีอีกทายกทานบดีจะเข้าไปยังบริษัทอื่นใดกษัตริย์ก็ตามพราหมณ์ก็ตามคฤหบดีก็ตามสมณะก็ตามเป็นผู้แกล้วกล้าไม่เก้อเขินเข้าไปยังบริษัทนั้นสีหะข้อที่ทายกทานบดีเข้าไปยังบริษัทอื่นใดกษัตริย์ก็ตามพราหมณ์ก็ตามคฤหบดีก็ตามสมณะก็ตามเป็นผู้แกล้วกล้าไม่เก้อเขินเข้าไปยังบริษัทแม้นี้วงเล็บก็เป็นผลแห่งทานที่เห็นได้เองสีหะข้ออื่นยังมีอีกทายกทานบดีเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์สีหะข้อที่ทายกทานบดีเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเป็นผู้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์แม้นี้วงเล็บก็เป็นผลแห่งทานที่เป็นไปในสัมปรายภพก็แลพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นตรัสอย่างนี้แล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่าทายกผู้ให้ย่อมเป็นที่รักชนเป็นอันมากย่อมคบหาทายกนั้นอนึ่งทายกนั้นย่อมได้เกียรติยศของทายกนั้นย่อมเจริญนระผู้ไม่ตระหนี่ย่อมเป็นผู้แกล้วกล้าไม่เก้อเขินเข้าไปยังบริษัทเพราะฉะนั้นแลบัณฑิตทั้งหลายผู้แสวงหาความสุขนำมลทินคือความตระหนี่ออกแล้วให้ทานบัณฑิตเหล่านั้นดำรงอยู่ในไตรทิพย์สิ้นกาลนานถึงความเป็นสหายแห่งเทพดาทั้งหลายย่อมยินดีท่านมีโอกาสอันทำแล้วมีกุศลได้ทำแล้วจุติจากภพนี้มีรัศมีเองเที่ยวไปในนันทวันเอิบอิ่มด้วยกามคุณห้าเพลิดเพลินรื่นเริงบันเทิงในนันทวันนั้นสาวกแห่งพระสุคตทั้งปวงทำถ้อยคำของพระสุคตผู้อันตัณหาไม่อาศัยแล้วผู้คงที่ย่อมยินดีสีหสูตรในสุมนวรรคที่สี่จบ